มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนแห่ดูเป็นล้านๆครั้ง วินาทีทัดดาว รับลูกของเบลเยียมจนกระดูกหักค่ะ จากการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงอันคาราประเทศตุรกีนะคะ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการลงสนามเกมที่สี่ นักตบสาวทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนนะคะ อันดับที่สองของโลก โดยก่อนลงสนาม สาวไทยรั้งในอันดับที่เจ็ดด้วยคะแนนรวม หก แต้มจาก สาม นัด ผลงานชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ค่ะ สำหรับนักตบสาวไทยทำแต้มสูงสุดในนัดก็คือ บีม พิมพิชยากกรำ ตบไป ยี่สิบแปด คะแนน ชัชชุออนโมกศรีทำไป สิบหก ส่วนลูกยางสาวแดนมังกรได้หลี่หญิงหญิงทำไป ยี่สิบแปด แต้ม ที่สำคัญจากชัยชนะเหนือจีนทำให้ลูกยางสาวไทยอันดับโลกพุ่งทะยานรั้งเบอร์ สิบสี่ ของโลก ด้วยคะแนน สองร้อยสี่ คะแนนค่ะ หากย้อนกลับไปในวันที่เราแพ้เบลเยียมนะคะ ซึ่งทัดดาวเองได้เกิดอุบัติเหตุขณะที่กำลังแข่งขัน ทำให้ไม่สามารถแข่งได้ ต้องพักรักษาตัวยาว หกถึงแปด สัปดาห์ ล่าสุดค่ะเพจวอลเลย์บอลได้เปิดภาพนักตบสาวชาวเบลเยียมนะคะ ได้เข้ามาหาทัดดาวสารภาพบอกว่ารู้สึกผิด เหมือนตนเป็นต้นเหตุทำให้ทัดดาวไม่สามารถลงแข่งได้โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าทีมสาวไทยออกเดินทางไปประเทศฟิลิปปินส์ในการแข่งขันสัปดาห์ที่สอง โดยแนนทัดดาวจะแยกกับทีมที่สนามบินโดฮาเพื่อกลับไทย ยังมีซิลนักตบ นักตบสาวชาวเบลเยียมซึ่งเล่นตำแหน่งเดียวกับแนนนะคะ มาให้กำลังใจแนนก่อนเดินทางกลับอีกด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะต่อมาเพจดังกล่าวยังได้ระบุข้อความเพิ่มเติมอีกว่า พอดีเพิ่งเห็นคลิป คือเพราะเขาคิดว่าเป็นเพราะลูกหยอดของเขา ถึงทำให้แนนเจ็บ เขาก็เลยมาขอโทษ น่ารักมากๆเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ